การสร้างใจนี้สำคัญมากนะ หลักใจเป็นหลักสำคัญหลักใจยังเป็นหลักทรัพย์ด้วยเราหามาได้มากน้อยจะจับจ่ายใช้สอยไปทางไหนมีหลักใจคือทำเป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาคัดเลือกควรจะแยกไปทางไหนประโยชน์ทางใดทางใดเก็บไว้ก็เพื่อเป็นประโยชน์ใช้ไปทางไหนก็เป็นประโยชน์นี่เรียกว่าผู้มีธรรม ถ้าผู้มีธรรมเอาจนกระทั่งวันตายมันก็ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเพราะกิเลสพาให้มันโง่จมอยู่ใน ความตนีถี่เหนียวนี้แล้วก็ไปจมอยู่ในนรกอเวจีชาติหน้าใครช่วยมันได้ ความตนีช่วยมันได้ที่ไหนที่จะมัดคอมันลงนรก ความดีต่างหากบุญกุศลที่ทานต่างหากที่ช่วยฉุดลากคนขึ้นจากนรกให้พยายามสร้างใจหลักใจของเราให้